สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ห้องเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ห้องเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ พี่เมย์จะนำเรื่องใดมาแบ่งปันให้กับคุณนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมทางคุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ 9 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณนะคะ ชัดเจนเลย คุณคือผู้ถูกเลือกหรือ Light Worker นะคะ กับคลิปที่แล้ว EP ที่ 4 พี่เมย์บอกว่า 6 สายสัญญาณที่บอกว่าคุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ กับวันนี้นะคะ กับ 9 สัญญาณที่บ่งบอกอย่างชัดเจนนะคะ ว่าคือคนที่ใช่ ว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่ใช่อะไรคะพี่เมย์ ว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ ที่เป็นคนที่เป็นผู้ถูกเลือกนะคะ เป็นผู้ <coughs> ที่ เป็นคนที่จะเป็นผู้นำแสงสว่างนะคะ แล้วก็ความรักมายังโลกใบนี้หรือ Light Worker นั่นเองนะคะ ความหมายของคำว่า Light Worker ก็คือผู้ที่ เป็นคนที่ทำงาน เขาเรียกว่ามีแผนงานนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีแผนการอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือมีภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะต้องเดินทางไปนะคะ ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตในจิตวิญญาณ เพื่อจะเป็นผู้นำทางนะคะ เป็นผู้นำแสงสว่างนะคะ นำทางให้กับผู้คนแล้วก็นำความรักมามอบให้กับโลกใบนี้นั่นเองนะคะ รู้สึกว่าเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่นะคะ สำหรับใครก็แล้วแต่นะคะที่เข้ามาแล้ว หรือมันมีพลังงานดึงดูดหรือว่าคลิปนี้นะคะ ไปโผล่ที่หน้าจอโทรศัพท์เด้งขึ้นมานะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรก็หนูกดกระดิ่งไว้ไงมันก็เลยเด้งนะคะ อันนั้นไม่ใช่ข้อแก้ตัวหรือว่าข้อยกเว้นใดๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณนะคะได้มาเจอกับพี่เมย์นะคะ ได้มาพบเจอกันแล้วได้มาติดตามกันนะคะ ในบ้านหลังนี้นั่นเป็นสายสัญญาณที่บอกว่าพลังงานของคุณกับพลังงานของพี่เมย์นะคะ มีความสั่นสะเทือนที่ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเราเป็นพวกเดียวกัน <laughs> หมายความว่าอย่างไร พี่เมย์มีพรรคมีพวกด้วยเหรอ <laughs> นะคะ เราคือพวกเดียวกันนะคะ เดินทางในเส้นทางเดียวกันหรือนะคะ หรือไม่นะคะ มาเช็คกันก่อนเลยว่าคุณมี 9 สัญญาณต่อไปนี้หรือเปล่า ถ้าคุณมี 9 สัญญาณที่บ่งบอกนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ที่ชัดเจนเลยนะคะ นอกเหนือจาก 6 สิ่งที่พี่เมย์ได้พูดคุยไปแล้วใน EP ที่ 4 วันนี้นะคะ เป็น EP ที่ 5 ของคุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ EP ที่ 5 เราจะพูดถึง 9 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือ Light Worker คุณคือผู้ที่ นะคะเขาเรียกว่าผู้นำแสงสว่างแล้วก็ความรักมาให้กับผู้คนนั่นเองนะคะคุณคือผู้รับใช้อันศักดิ์สิทธิ์หรือคุณมีภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ที่คุณจะต้องใช้นะคะชีวิตนะคะในโลกใบนี้นะคะด้วยการเรียนรู้แล้วก็เติบโตในจิตวิญญาณแล้วก็เป็นผู้นำแสงสว่างและความรักมาสู่โลกใบนี้นั่นเองนะคะขอต้อนรับเพื่อนร่วมทางทุกคนนะคะค่ะจงฟังสายสัญญาณต่อไปนี้นะคะแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณคือผู้ถูกเลือก หรือ Light Worker หรือไม่นะคะเรามาดูกันกับสัญญาณแรกนะคะ ถ้าคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้โดยบังเอิญ จงอย่าละเลยหรือเพิกเฉยต่อสัญญาณที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้มันเป็นถ้อยคำจากจักรวาลหรือสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณหรือกับตัวตนของคุณเพื่อให้คุณได้ตื่นขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณหรือคุณนะคะจะได้รวม คุณจะได้ตื่นแล้วก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณเพื่อที่จะเดินทางไปในเส้นทางของการเติบโตในจิตวิญญาณแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนั่นคือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่คุณสนใจอยากจะเข้ามาฟังว่า9สัญญาณของผู้9สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือผู้ถูกเลือกหรือ Light Worker นั้นคืออะไรเท่ากับว่านะคะมีสายสัญญาณบ่งบอกว่าจิตวิญญาณภายในหรือจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณต้องการให้คุณรับฟังสิ่งที่พี่เมย์จะพูดต่อไปนี้นะคะเป็นแนวทางที่คุณจะได้รับรู้และเป็นเส้นทางในทางเดินของคุณผู้ถูกเลือกหรือ Light Worker นะคะเรามาดูกันกับสัญญาณแรกนะคะสัญญาณแรกคุณจะเป็นคนที่นะคะไม่ใช่คนเสแสร้งนะคะคุณจะเป็นคนที่บอกว่าฉันไม่ใช่คนที่เสแสร้งแล้วมันจะมีความชัดเจนในใจของคุณคุณจะไม่ชอบการเสแสร้งนะคะข้อที่1คุณจะไม่ชอบเลยนะคะกับการเสแสร้งถ้าคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่การเสแสร้งคุณจะยอมรับไม่ได้นะคะคุณจะเป็นตัวตนของคุณเองแล้วคุณจะแสดงสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณออกมานะคะโดยการที่คุณจะไม่รับในเรื่องราวเหล่านั้นคุณจะไม่ยอมรับกับเรื่องราวเหล่านั้นแล้วคุณจะถอยห่างออกมาจากสิ่งแวดล้อมของการเสแสร้งและคุณจะมีญาณสัมผัสพิเศษหรือรับรู้ได้ถึงบุคคลที่เป็นคนที่เสแสร้งและเสแสร้งกับคุณ คุณจะรู้ได้อย่างแจ่มชัดและชัดเจนนะคะและคุณจะเป็นคนที่มุ่งมั่นในความเป็นตัวตนของคุณ คุณจะเป็นคนที่จริงใจ นะคะ จริงใจเสมอเป็นตัวตนของคุณเสมอและรับรู้ว่ามันมีการเสแสร้งเกิดขึ้น ใครที่เสแสร้งกับคุณ แล้วคุณจะยอมรับสิ่งนั้นไม่ได้ แล้วคุณก็จะเอาตัวออกห่างนะคะ และนี่คือข้อที่1นะคะ เรามาถึงข้อที่2ข้อที่2บอกว่าอะไรคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ บ่งบอกอย่างชัดเจนนะคะ ว่าคุณนะคะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณจะมีความคิดความรู้สึกหรือแนวความคิดที่แตกต่างผิดแผกจากคนทั่วไป แล้วคุณจะเลือกทางเดินหรือสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือก จะเป็นเส้นทางที่ผู้คนทั่วไปเขาไม่เลือกนะคะ มันจะเป็นเส้นทางของความแตกต่างที่คุณจะเลือก คุณอาจจะเป็นคนที่ เลือกเส้นทางที่จะหลีกลี้หนีผู้คนอยู่กับตัวเอง หรือทำอะไรที่เป็นเส้นทางหรือแนวทางที่ไม่มีใครเข้าใจคุณนะคะ มันเป็นเส้นทางที่คนทั่วไปเขาอาจจะไม่ยอมรับนะคะ หรือถ้าเขารู้เขาอาจจะคัดค้านกับเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ นั่นคือตัวตนของคุณ คุณจะเลือกในเส้นทางที่แตกต่างที่คนทั่วไปเขาไม่เลือกเขาไม่ทำกัน มันเป็นตัวตนของคุณและจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งมันจะบ่งบอกตัวคุณแล้วมันจะแสดงออกมา เพราะคุณเป็นคนที่ไม่เสแสร้งแล้วก็แสดงตัวตนของคุณ สิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆปรากฏนะคะ จะค่อยๆปรากฏออกมาเพราะว่าจิตวิญญาณภายในของคุณมันเรียกร้องนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะเลือกในหนทางที่แตกต่างนะคะ อันนั้นคือข้อที่2นะ เรามาดูข้อที่3นะคะ คุณจะเป็นคนที่ผ่านอะไรอะไรมาเยอะแยะมากมาย คำว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย หมายความว่าผ่านความยากลำบาก ความทุกข์โศก ความเศร้า ความเสียใจ การสูญเสียนะคะ ตั้งแต่คุณ เขาเรียกว่าตั้งแต่ระยะเวลาแห่งการเดินทาง หรือว่าตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เล็กจนโต คุณจะเป็นคนที่พบเจอกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่โศกเศร้าเสียใจ ประสบกับความยากลำบากซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ และเหตุการณ์เหล่านั้นทำไมถึงเกิดขึ้นกับคุณผู้ถูกเลือกนะคะ ทำไมนะคะ ไม่ต้องไปโทษใครว่าคุณนะคะ ถูกใครเลือกมานะคะ พี่เมย์จะบอกแบบนี้ว่าผู้ถูกเลือกเช่นคุณนั้นนะคะ Light Worker จิตวิญญาณขั้นสูงของคุณ พลังอันศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงนั้น ของคุณนั่นเองเป็นผู้เลือกคุณนะคะ จิตวิญญาณขั้นสูงนะคะ ได้กำหนดตัวตนของคุณให้ลงมาเพื่อทำภารกิจหน้าที่นะคะ โดยสมัครใจ คุณเป็นคนกำหนดสิ่งที่คุณพบ สิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณเผชิญ คุณเป็นคนกำหนดของคุณทั้งสิ้น เพราะว่านะคะ สิ่งที่คุณพบเจอสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันยากลำบากเหลือทน คุณเป็นคนกำหนดให้ตัวตนของคุณได้พบได้เจอ และได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนที่เติบโตในจิตวิญญาณ ที่จะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องพบเจอกับสถานการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายตั้งแต่เล็กจนโต เพราะว่าจิตวิญญาณขั้นสูง พลังงานขั้นสูง สนามพลังงานขั้นสูง จิตวิญญาณขั้นสูงของคุณ ต้องการให้คุณแข็งแกร่งและเป็นจิตวิญญาณที่สามารถมีอุปกรณ์เครื่องมือที่เขาเรียกว่าประสบการณ์และทักษะอันแสนวิเศษที่คุณได้ก้าวข้ามผ่านแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมาแล้วนั้นนะคะ คุณจะนำมาเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่เป็นแสงสว่างนำทางผู้คนที่เดินตามหลังคุณมานะคะ และนี่รู้แล้วนะคะว่าทำไมถึงต้องพบเจอกับสถานการณ์เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ สิ่งที่คุณได้ก้าวข้ามผ่านมานั้น ประสบการณ์ความทุกข์ความเจ็บปวดความเสียใจ ที่คุณได้รับประสบการณ์เหล่านั้นมา มันเป็นพลังที่เข้มแข็งที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่ง และมีทักษะอันแสนวิเศษที่เป็นประสบการณ์ที่จะนำทางผู้คนซึ่งคุณจะไม่อยากให้คนเหล่านั้นประสบกับความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญเหมือนกับสิ่งที่คุณได้พบเจอ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าความทุกข์นั้นคืออะไร เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าความยากลำบากนั้นคืออะไร และเมื่อคุณได้มีสติและตื่นรู้เติบโตในจิตวิญญาณ คุณจะรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นว่าแนวทางวิธีการในการที่จะรับมือคืออะไร คุณจะเป็นผู้นำแสงสว่างและเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นแนวทางและมาเป็นแสงที่จะนำทางเขาให้พ้นทุกข์ นะคะและนี่คือทำไมถึงจะต้องเจอสภาวะเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่ยากลำบาก เพราะคุณจะต้องก้าวข้ามผ่านและไปเป็นจิตวิญญาณที่เติบโตอย่างเข้มแข็งอย่างแข็งแกร่ง เพราะคุณคือผู้นำแห่งจิตวิญญาณ คุณคือผู้นำแสงสว่างและความรักมาสู่โลกนี้นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณล้วนแต่มีเป้าหมายอันชัดเจนที่จะให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปเป็นจิตวิญญาณในเวอร์ชั่นที่คุณสามารถที่จะส่องแสงของคุณเพื่อนำทางผู้คนแล้วก็โลกใบนี้นะคะ และนี่คือทำไมถึงจะต้องผ่านความยากลำบากเพื่ออะไรนะคะ ทีนี้คุณรู้แล้วนะคะ ผู้นำทางทั้งหลายนะคะ เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมทาง ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าตัวตนของคุณนะคะ มีทั้ง3ข้อไหม <laughs> ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่4นะคะ ข้อที่4นี้คุณจะรับรู้ว่าตัวตนของคุณจะเป็นผู้ที่แสวงหาความจริงนะคะ คุณจะรู้ว่า ตัวตนของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต กับสภาวะแวดล้อมหรือปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นนะคะ คุณจะรู้ตัวตนของคุณเองว่าไม่ชีวิตฉันมันไม่ใช่การใช้ชีวิตไปวันๆให้พลังงานชีวิตหมดกับไปกับสิ่งเหล่านี้โดยไม่มีเป้าหมาย คุณจะรู้ว่ามันจะมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่อยู่ภายในตัวตนของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอยากจะค้นหา แล้วคุณจะเป็นคนที่สงสัยในความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ความจริงที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ คุณจะเป็นคนที่ขนขวายหาคำตอบข้อเท็จจริง สงสัยว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณมาที่นี่เพื่ออะไรนะคะ แล้วคุณจะ ได้ค้น และคุณจะได้รับรู้นะคะคำตอบทุกคำตอบที่คุณได้ คุณจะตระหนักรู้ว่าคำตอบเหล่านั้นมาจากตัวตนข้างในของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะอยู่กับตัวตนในตัวเองของคุณมากยิ่งขึ้น จะทำความรู้จักตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้น จะค้นหาตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะชัดเจนในตัวเอง แล้วทุกคำตอบที่คุณได้ คุณจะได้จากข้างในตัวตนของคุณนะคะ และนี่คือข้อที่4 ต่อไปเป็นข้อที่5นะคะ ข้อที่5 คุณจะเป็นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แตกต่าง จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นแกะดำไม่เหมือนคนอื่น ความคิดความรู้สึกของคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใครเลยนะคะ ผู้คนที่แวดล้อมคุณจะแตกต่าง จะมีความคิดที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณแตกต่างจากเขา คุณไม่ใช่คนที่นี่นะคะ แล้วคุณก็จะสงสัยว่าคุณมาที่นี่ทำไม คุณอยู่ตรงนี้ทำไม ที่นี่ไม่ใช่ที่ของฉัน คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะ คุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณไม่เข้าพวก คุณจะสงสัยตัวเองว่าทำไมคุณไม่เข้าพวก ทำไมความรู้สึกการเป็นตัวตนของคุณในเนื้อแท้ของคุณ มันจึงแตกต่างกับผู้คนทั่วไป คุณจะรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ ที่ของคุณมันเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่มันไม่ใช่ที่นี้ แล้วคุณจะพยายามค้นหาที่มาของตัวเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่พยายามค้นหาที่มาตัวเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณคิดถึงในที่ที่คุณมาจากมา คุณอยากจะหาทางเพื่อจะกลับไปในหนทางในที่ที่คุณจากมา และนั่นคือตัวตนของคุณในข้อที่ 5 นะคะ เรามาคุยกันต่อถึงข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 นี้จะบอกว่า คุณจะรู้โดยเนื้อแท้ของตัวคุณว่าคุณนั้นเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนดี แล้วคุณจะยึดมั่นในความที่เป็นตัวตนของคุณ ความดีนั้น ไม่ว่าความดีการเป็นคนดีของคุณนั้นนะคะ คุณจะถูกทำร้ายหรือถูกกระทำ บางครั้งคุณกลายเป็นเหยื่อ เพราะว่าในบางครั้งนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณกลายเป็นเหยื่อ เพราะว่าความเป็นคนดีจิตใจดีของคุณนะคะ แต่คุณก็ยังยึดมั่นในความดีของคุณนั่นเองนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่ดีหรือตัวตนที่ดีของคุณ คุณจะยังยึดมั่นต่อแล้วคุณจะไม่เป็นคนที่จะเคียดแค้น หรือจะไปแก้แค้น หรือมีความเจ็บปวดหรืออาฆาตกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะเป็นคนที่ให้อภัยให้โอกาสและทำดีต่อ นั่นคือตัวตนของคุณนะคะ สิ่งที่คุณเป็นในเนื้อแท้ของคุณ คุณจะยังคงมันไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือคุณเป็นคนดีนะคะ และนั่นคือข้อที่ 6 นะคะ ต่อมาเป็นข้อที่ 7 ข้อที่ 7 นะคะ จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความ ข้อที่ 7 นะคะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความรอบรู้ มีความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวตนของคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ กับสิ่งที่คุณได้รับรู้นะคะ ในบางคนนะคะ คนที่แวดล้อมคุณ เขาอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่รับรู้กับสิ่งเหล่านี้ หรือมันอาจจะเป็นการยากที่จะคิดได้ในแบบที่คุณคิดได้ แต่สิ่งที่คุณคิดได้หรือสิ่งที่คุณแก้ไขปัญหา หรือเรื่องราวที่คุณนะคะดำเนินการหรือจัดการ มันเหมือนกับเป็นเรื่องง่ายที่คุณมีประสบการณ์มาแล้วยาวนานนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองนั้นมีชีวิตมาแล้วอย่างยาวนาน และเหมือนกับว่าตัวคุณนั้นนะคะ มีความรู้ มายาวนานและสั่งสมความรู้มายาวนาน คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นจิตวิญญาณที่เก่าแก่ที่ได้ใช้ชีวิตมาแล้วหลายภพหลายชาติ และมีความรู้มาอย่างยาวนาน และความรู้นั้นมันเกิดขึ้นมา มันแค่ปรากฏขึ้นมา ในขณะที่คุณจำเป็นต้องใช้ มันจะปรากฏแล้วผุดขึ้นมาแบบอัตโนมัติ นั่นคือคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ บางครั้งบางคราว คุณอาจจะมองว่าคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจ แต่มันจะผุดขึ้นมาในตัวตนของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าความรู้ความเฉลียวฉลาดในตัวตนของคุณ คุณจะรับรู้ได้ แล้วคุณจะรู้สึกได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใส่ใจ แต่มันก็จะออกมาเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่คุณเจอ คุณจะรู้ว่าคุณรับมือได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเหมือนผู้รอบรู้นะคะ ซึ่งความรู้นั้นจะออกมานะคะ ออกมาเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องใช้นะคะ สิ่งเหล่านั้นจะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวตนของคุณนั้นนะคะ มีความรู้มากมาย มีความรู้อันแก่กล้าผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนะคะ มาดูต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 บางครั้งนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้ง คุณโดดเดี่ยว ไม่มีคนเข้าใจ ผู้คนไม่ชอบคุณ คนที่แวดล้อมคุณไม่เข้าใจคุณแล้วก็ไม่ชอบในตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจนะคะ กับสิ่งที่คุณได้ พบเห็นหรือในความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ หรือสิ่งที่ผู้คนนะคะเขาพูดคุยหรือว่าตัดสินในตัวตนของคุณนั้นนะคะ อย่าไปใส่ใจให้คุณนะคะเขาเรียกว่าเดินทางต่อไปในเป้าหมายในตัวตนของคุณ คือการที่คุณพิทักษ์แสงสว่างนะคะแล้วเป็นแสงนำทางผู้คนต่อไป คุณอยู่ในเส้นทางของคุณนะคะสิ่งที่ผู้คนคิด สิ่งที่คนเหล่านั้นไม่เข้าใจคุณนะคะคุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นจงยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นจงยอมรับนะคะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเขาและมันเป็นธุระของเขามันเป็นเรื่องที่เขาคิดมันเป็นสิ่งที่เขาคิดและ คุณจะไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นปัจจัยที่จะมาดึงคุณหรือว่ารบกวนในเส้นทางแห่งแสงสว่างของคุณนะคะคุณจงรู้นะคะว่าจักรวาลจะคอยหนุนหลังแล้วก็จิตวิญญาณระดับสูงนะคะพลังงานขั้นสูงจะคอยชี้แนะนำทางและอยู่เคียงข้างคุณคุณไม่ได้เดินทางเพียงคนเดียวคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นจงมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่จะทำภารกิจเป็นแสงส่องนำทางผู้คนและมอบความรักให้กับโลกใบนี้นั่นคือภารกิจของคุณนะคะมันจะมีผู้คนที่รักในตัวตนที่คุณเป็น นะคะในแบบที่คุณเป็นนะคะคนที่เข้าใจคุณนะคะเขาจะเข้ามาหาคุณเขาจะรักเขาจะไว้ใจเขาจะเชื่อมั่นในแบบที่คุณเป็นนะคะเพราะฉะนั้นจะมีกลุ่มสองกลุ่มของผู้คนนะคะที่มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบและไม่ชอบ ฉะนั้นนะคะตัวตนของคุณนะคะรู้ในเจตจำนงของตัวเองรู้ในจิตวิญญาณของตัวเองและเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณแล้วจงมุ่งหน้าแล้วก็กลับมาที่ตัวเองและเป้าหมายหลักและจิตวิญญาณของคุณนะคะที่นำทางคุณใช้หัวใจและความรู้สึกแห่งความรักอันไร้เงื่อนไขนั้นนะคะนำทางจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณจะคอยชี้แนะคุณนะคะตลอดเส้นทางนะคะเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องหวาดกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจิตวิญญาณภายในของคุณจะนำทางแล้วก็จะ ทำให้คุณนะคะได้มีสติกับการเรียนรู้และการที่จะเติบโตในจิตวิญญาณของคุณเพื่อไปยังเป้าหมายคือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นเองนะคะ แล้วข้อต่อไปข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 9 คุณจะเป็นคนที่เชื่อในพลังงานที่สูงกว่า คุณจะเป็นคนที่เชื่อในพลังงานที่เป็นจิตวิญญาณภายในที่เป็นจิตวิญญาณขั้นสูง คุณจะรู้สึกได้แล้วคุณจะเห็น คุณจะรับรู้ในสิ่งที่ผู้คนทั่วไปไม่เห็นนะคะ และนั่นคือตัวตนของคุณนะคะ คุณจะเห็นในสิ่งต่างๆที่ผู้คนไม่เห็น คุณจะรับรู้ในสิ่งต่างๆที่ผู้คนไม่ได้รับรู้ คุณจะรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ผู้คนไม่สามารถที่จะรู้สึกได้ และนั่นนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ผ่านคำที่เรียกทำความเข้าใจนะคะ ในภาษาที่เราจะเข้าใจได้ว่านั่นคือคุณนะคะ เขาเรียกว่า สามารถเรียกในนามของผู้ที่อุทิศตนเพื่อแสงสว่าง คุณคือผู้อุทิศตนเพื่อแสงสว่าง คุณคือแสงสว่างนำทาง คุณคือความรัก คุณคือ Light Worker นะคะ ผู้นำแสงสว่างมายังโลกนี้ และนำความรักอันไร้เงื่อนไขมายังผู้คนบนโลกนี้นะคะ และนี่ก็คือ 9 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือ Light Worker หรือผู้ถูกเลือกนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับเพื่อนร่วมทางนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ เขาเรียกว่าแนวทางหรือความรู้สงสัยตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองคือใครมาที่นี่เพื่อทำอะไร ความหมายอันลึกซึ้งของการมีชีวิตของคุณนะคะ Light Worker คุณมีภารกิจอะไรนะคะ และนี่ก็คือภารกิจของผู้อุทิศตน นะคะ ผู้อุทิศตนเพื่อแสงสว่างเพื่อนำทางผู้คนและนำความรักมาสู่ผู้คนบนโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณการกดติดตาม ขอบคุณการกดกระดิ่ง แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ การกดไลค์กดแชร์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้แล้วก็นำทางให้กับเพื่อนๆผู้ร่วมทางทั้งหลายนะคะ ได้นำไปปฏิบัตินะคะ ได้มี เขาเรียกว่า ได้มุ่งมั่นที่จะเติบโตในจิตวิญญาณของคุณเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะในโลกใบนี้นั่นเองนะคะค่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เมย์ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะและเรานะคะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะเรานะคะมีคนที่อยู่เคียงข้างหรือจิตวิญญาณคอยนำทางของเราเสมอนั่นเองนะคะขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าจะมีข้อมูลความรู้อะไรมาฝากนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ